Apply
ยังขึ้น
เอฟเฟกต์มันแปลกๆอ่ะ
ยังไงหนู
มันกดไม่ติดบ้างกดติดบ้างไม่ติดบ้างอะ อะ ไม่ได้ยินอะช่างมันเถอะ จ้า
Sure, we're already in the ring.
แบบ shield แบตไม่ใช่ shield แบต shield cell ได้เยอะมาก
เมื่อกี้บอกว่า เรามี40เราไม่ใช้เราไม่ใช้
โอเคครับ เฮียได้วะ
Drone. Let's transfer to this spot.
ได้ยินเสียงปั๊มเกาะ
เหมือนเขาจะสู้กันอยู่สองตีนะ
Killed an enemy.
ถอยมา
Switching to drone view.
ค่ะ
Here. Looking out of my drone. I'm good to go.
วอล์กก็แตก
My drone back.
วอล์กล้ม
Placing a portal.
ช่วยโฮหน่อย ขวาขวา
อุ้ย
สวยสวยตัวท้าย
Whole squad's down. One second.
สวย
We got this.
เอ้าเฮีย What the fuck
เกิดอะไรขึ้น
ผม Superglide อยู่ที่เดิม
Only 30 seconds remain.
เย็ด
The ring moves.
ตรงนั้น
Spotted.
เอาโหย
คุณวินโฮอยู่ตรงนี้
ไปมาพี่
Medical aid. Watching
เห็นมีคนเดินไปทางนี้
30 seconds. We're close.
Healing up. Eyes are open though.
I'm fine. Placing gas trap deployed. Trap is set. Data soon to follow.
เขาเข้าข้างใต้แน่นอน
Subject spotted.
ข้างหลังที่ไหนใช่ไหม
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องสอง
Deploying a heat shield. Shields recharging.
ตายหนึ่ง ทีมพี่จะหมดแล้วว่ะ
น้องมีอยู่อันนึงนะให้ฉีดถ้าไม่ทัน
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวผมวิ่งไป
วิ่งไป
Putting up a heat shield. Patching myself up.
Administering medical aid.
พี่โคมไฟน่ารักที่สุดเลย
Squad nearby. I'm recalling my drone.
พอเราเล่นน้องกิโตจังอีก
อะไรนะพี่
พอน้องกิโตจังน่ารักไง เขาไป
นอกหนึ่ง
คนเป็นยังไงเนาะ แล้วอีกคนหนึ่ง
โอ้ เคเบิลนะครับ เคเบิลนะครับ
หมายถึงเราหรือที่เขา
เขาเขา เคเบิลเอาเคนเคเบิลก็แตก เอาเคนเจ็บมาก
ตรงนี้ใช่ไหม มีสามนะ สาม
โหใจเย็นโห เผาหนึ่งเผาหนึ่ง
Recalling my drone. Stacking out of my drone.
ยิงยากอีกเดี๋ยวนะ
Arc star.
โยนติดแล้ว
Gas cloud.
ไม่โดนที่อะไรเลย
จริงจริง
ก็ม่วงแตกก็ม่วงแตก
Gas trap deployed.
easy ว่ะ
โห
อะไรนะพี่
สุดยอด
จี
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่หลอกไม่หลอก
Let's go โอเคลูก Let's go ยังไม่โดนเลยอ่ะ
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมตามพี่อยู่
กำลังไปด้วย
ล้มล้มล้ม
มันมีคนอยู่ข้างล่างในบ้านหรือไม่มี เออขึ้นยังไงวะตรงเนี้ย อ๋อไม่นะทำไมมาอยู่ข้างบนกันนะ
ลองมือต่อยมือต่อยมือต่อย
ฮะ
เออช่วยช่วยช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ คุณหมอเร็วคุณ หมอ
Come on come on come on come on อ้าว sorry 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 ปัดแตก
เฮีย Superglide อัดหน้าไปดิ
นี่เขาต้องรู้เจ็บไม่พอ
ระบายอากาศ
เพราะอาหาร
ในหัวด้วย
ในหัวมีอากาศด้วยเหรอ
เดี๋ยวมาเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรความร้อนความร้อนความร้อนอ้าว
มังกรโดน45พี่ถอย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 
ใจเย็นใจเย็นครับพี่อ้าว
โลหนึ่งโลหนึ่ง
Throwing thermite grenade. Throwing arc star.
ลุมพี่มั้ง
โอ้ลุมเสริงอ้าวไม่โดนหรอก แกจะสู้กับเด็กแว้นเหรอวะ แป๊บนึงนะคุณจิน
เฮ้ยเขาซุปเปอร์กายมาว่ะ
อะไรครับหนึ่ง
ช่วยพี่ได้นะช่วยพี่ได้นะ
เนี่ยมันมีคนมา
ไม่ได้ละช้านะ ช่วยพี่ได้นะช่วยพี่ได้นะช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยพี่
ได้เหรอ มานี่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 
อ๋อโทษ
เอายังเอายัง
เนี่ยตรงเนี้ยมองไปเลย
ไป
ย่า
มีตัวไหนแย่งไหม
เอ้ยมีอะไรอะ มีตัวอยู่ข้างล่างด้วย เอาเช็ด
เออ
เจ็บจังวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อยู่แป๊บนึงนะเห็นนะ
เอ้ยกดเกือบแตกแล้ว
วันเฮา103เมื่อกี้
เอออ้าว วันต่อไป
วันเฮาล้ม
ลาก่อน ไอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างในนี้
อันหนึ่งหนึ่ง
เออเอาเลยเอาเลย มาหนูไปเกาะให้ ย่า
อยู่นิ่งๆยิงไม่โดน
ไปเลย
ลงจริง ไม่มี
Got some material.
อยู่ข้างบนกันใช่ไหม
Getting shot at. Throw my grenade out. Need to recharge my shields.
อ่ะไม่มีบัตรฮาวมาข้างหลัง บัตรฮาวอยู่ข้างบนอยู่นี่ เอาเลยเอาเลยทำไม
Also right here.
ไอ้เออ นี่โอ้สองตัวอยู่นี่
เอาเทล้ม
Broken. Enemy down.
เอ๊ะเอาเรื่อง
ขวดเลย
เอ้ยมันคิวเก็บสามว่ะเอาเรื่อัง
ก็มาดีครับก็มาดีคร บ สุดยอดมากพี่แท็กมือ
อืม
แท็กมือ
แท็กมือ
ขอเป็นตัววิ่ง
แท็กมือ
รอตีนดีกว่า
จะบ้าตาย
อะไรไม่อยู่ นี่ดูระเบิดพี่
ไอ้เหี้ยมันเอาพีเคยิง มันเอาพีเคยิงพี่
เหี้ยไม่โดน ไม่โดนใครเลย
Contact with target.
นี่อยู่นี่
เอามิงนิ้ง
เดี๋ยว นี้
Shield battery here.
อยู่ไหนยังไงล่ะ
เฮ้ยพี่อ้อมอยู่โอ้ยพี่อ้อมอยู่ที่อะไรผมอ้อมอยู่พี่
อ่า โอ้ย โอ้ย ทำไมมึงแรงจังวะ
ก็แตงหมดก็แตงหมดก็แตงหมด
I downed an enemy.
ว้าว
ตึงจัดตึงจัด
เป็นหน่วยรับ damage
จริงตัวตึงพนมเปญ
ที่
1 2 3
ไปเลยย่า มันไม่ถึงว่ะ
หนึ่ง
เอ้ยมันเหมือนมีตัวข้างล่างด้วยเอ้ย
Set the portal.
เอ็ด มี ตัวนี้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  อะไร กระทืบมันย่า อยู่น่าจะอยู่ข้างล่างเอ้ยยังไงบัตรเอา เย้
สวยครับ บนโดด150
โอเคโอเคอยู่นี่โอเคอยู่นี่ เอ้ยเขาชุบหมอแล้วอะ
Enemy down.
เขาชุบหมอแล้วอะ
ตรงนี้สองตัวเลยสองตัวสองตัวเลย
Broken enemy shield.
สู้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 ทุกคน
ย่า
นิ่งรอให้หน่อยรอให้หน่อย สวยสวย
อืม
มันคืออะไรวะไอ้ที่มันกล่องแดงๆมันคืออะไรวะ
เผาหนึ่งเผาหนึ่ง
ชุบหมอแล้วชุบหมอแล้วชุบหมอแล้ว
เขาเจ็บอยู่นะโอ้ช่วยด้วย แล้วก็มีก็แตก
เจอแล้ว
พี่ยังไม่หาผมเลย
เมื่อกี้ก็คือแบบเอาเอ็นแม่งวิ่งซัดหน้าสามรอบ
ฮ่าฮ่า
ทำไมเขาโหดแต่ว่าดูรุนแรงอะ Material
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะแบบ
ผมตายครับผมตายด้วยพิษของตัวเองแต่ก่อแตกสองตัว
เอ้ย
มันเก่งคุณ ก็แตก
ตายล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วล้มแล้วหมอน่าจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวหนูวิ่งไปหาหมอก่อนหมอยาหมอยาทำนี้ไม่ได้นะหมอ ทำนี้ไม่ได้นะหมอ เฮ้ย คนนั้นเกิดแล้วก็แตกก็แตกคนนั้นก็แตกแล้ว
ล้มวอล์กล้มแล้ว
มาครับมาไป
โอ๊ยโอเคโอเคงงคงกลางแต่ก็ได้ชื่อด้วยเอลมีฮอกเทนมี
ก็แตกพี่
โอเคโคตรคูล
โอ้
โอ้
ก็แตกแล้วพี่
เร็วเร็วเร็ว
มันพอร์ต ไว้ข้างหลัง
เร็วเร็ว
สวย
เร็ว
พอร์ตเอาไว้เบรก